่าวนมัสการท่าน mm hmm. พระอาจารย์ค่ะที่เมื่อกี้สักครู่ค่ะท่านพระอาจารย์ได้กล่าวว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งสมาธิมากๆทุกวันน่ยนะคะแล้วจะสามารถแก้กรรมได้อันนี้จริงเหรอคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ทุกคนที่บอกว่าทําผิดมาแล้วก็มานั่งสมาธิ <c oughs> อย่างนี้ <c oughs> ก็แก้กรรมได้ <c oughs> ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งรับความช่วยอย่างนี้เหรอคะ <c oughs> อย่างนี้ <c oughs> ทุกคนก <c oughs> อย่างนี้ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าคือพากันทำความผิดกันบ่อยๆได้หรอคะได้ได้ได้สบายมาก<ะ>อวมีปัญญามีปัญญาออกจากระบบของกรรมได้โยมจะหลุดจากกรรมไม่ได้ถ้าโยมยังยึดขนันธ์ได้ิธีแก้กรรมพู้เจ้าเนี่ยให้เธอเนี่ยออกจากระบบนี้ออกมาถ้าโยมไม่ยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวเราของเราไหนตัวเราอะไหนตัวคนทํากรรมมีไหม ตัวคนทํากรรมมีเพราะมันมีขันธ์ห้าก็ยมมีตัวมันก็เลยมีผู้รับกรรมก็เลยต้องรับกรรมต่อไปใช่ไหมแต่ถ้ายมไม่มีตัวคนทํากรรมก็ไม่มีคนรับกรรมก็ไม่มีไอ้เจ้าเวนนากรรมมันก็ไม่รู้ว่าตัวมันไม่มีไอ้ตัวเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราไม่มีเข้าใจไหมคว้าล <c oughs> ูกตามาลูกตาของเราเนี่ยตัดแขนมาวางแขนเราเนี่ยมันก็ธาตุดินน้ําไฟลมมันไม่มีใครเราเข้าใจผิดเองว่าน,นี่ตัวฉัน พระเจ้าจึงบอกว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่นกรรมเก่าคือกายนี้อันบุคคลทั้งหลายคพืเ่เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่มีปัจจัยทําให้เกิดความรู้สึกเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ไม่ได้มองกายเป็นของใครเลยเพราะนั้นโยมกําลังเข้าใจผิดทั้งระบบเลยมนุษย์ทั้งโลกเข้าใจผิดหมดเข้าใจไหมเพราะ,ะนั้นพระเจ้าจึงบอกมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างใครคิดว่าก,กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล กรรมหรือส he ุขทุกข hey? ์เกิดจากผู mm ้อื่นบันดาลนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งเห็นนะเขาคิดว่ามีเทวดามีพรหมมีผีสางนาไม้เทวดาบันดาลอะไรได้จึงไปอ้อนวอนผีอ้อนวอนเทวดาบนบานสารกล่าวใช่ไหมอยากแคาบันดาลให้เราเป็นนั่นเป็นนี่นี่เข้าไปสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งซึ่งโสตบันจะต้องละได้อย่างที่สองคิดว่ากรรมเกิดจากตนเองบันดาลมิจฉาทิฏฐิแบบที่สองอย่างที่สามคิดว่ากรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นมิจฉาทิฏฐิแบบที่สามอย่างที่สี่คิดว่ากรรม ขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุมิจฉาทิฏฐิแบบที่สี่แล้วกรรมเกิดจากอะไรกรรมหรือสุขทุกเกิดจากอะไรนะชาวพุทธตามทะเบียนบ้านจะตอบไม่ได้นะ ه, <c oughs> เว้นแต่ศึกษาพุทธวจนะอาจารย์นะอ่าอ่าอาจารย์ไหนก็ตอบไม่ได้ถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธว <c oughs> จานะอ่ากรรมเกิดจากผัสสะทุกทั้งหลายเกิดจากผัสสะใช่ไหม ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราได้ทําไม่จริงสำนักพราหมณ์และผู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตําหนิไปด้วยนั้นผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมและผัสสะเป็นความดับของกรรมนะเกิดที่ผัสสะดับที่ผัสสะกรรมใหม่เกิดเพราะผัสสะกรรมเก่าคือกายนี้และอดีตที่เราทํามาทั้งหมดโลกหมดเลยแล้วทาไมองคุริมานฆ่าคนมา90 0คนไปเป็นบัลลังก์ได้ไงไม่ต้องรับกรรมเห็นนะฉะ <c oughs> นั้น ไอ้พวกที่องค์ุริมานฆ่ามามันเอาหสิรกรรการอะไรให้องคุริมานเหรอไม่รอไม่รอม่นรู้จักมันไปเกิดพบนั้นพบนี้แล้วแต่องคุริมานหายจากระบบนี้ไปหาตัวองคุริมานไม่เจอแล้วเข้าวิมุตตินิพพานอยู่ที่นี่ซึ่งระบบใหญ่ๆมันมีสองระบบระบบสมุติกับวิมุตติสมุติเนี่ยพรมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนลกรกกนเยเดชานเปรวิสัยพวกนี้เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏดับปรากฏฝั่งนี้นะเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะหนึ่งปรากฏไม่มีดับนะเมื่อไม่มีเกิดก็ไม่มีดับกลับมาสู่ระบบนี้ได้ไหมละ่ะถ้ากลับมาได้ไม่ต้องรับกรรมเพราะระบบของกรรมคือขันห้าถ้ายมไม่มีขันห้าแล้วไปเอากรรมที่ไหนมารับมาใช่ไหมไม่งั้นพรานก็ต้องมารับกรรมใช่ไหมนี่วิธีออกเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมอ่อานี่แง่มุมมันเหลื่อมไปเลื่อมมาอย่างนี้นะ <c oughs> ถูกต้องถูกต้องตราบได้มีอุปทานในขันห้าต้องรับกรรมคนไปไม่ได้เพราะนั้นอย่างพระโมคคัลลานะเป็นพระหลานถูกทุบตีตายเห็นไหมแต่ความเป็นพระหลานคือตัวก้อนกายนั้นใช่ไหมไม่ใช่เป็นพระหลานที่ดวงจิตนั้นก้อนกายนั้นก็รับกรรมไปสิใช่ไหมผู้เจ้าก็เป็นพระหลานที่จิตของท่านก้อนกายท่านก็ต้องรับกรรมถูกพระเทวทัตกลิ้งหินลงมา พ่อเลือกถูกต้องไหมอ่าแล้วพระเจ้าก็บอกว่าการไิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพระเจ้าอันนี้มันกายเน่าใช่ไหมอ่าเป็นที่ดวงจิตของท่านเอเมนไ,ไหม <laughs> โยมว่ากระดาษอันนี้มีหรือไม่มี <c oughs> ไม่มีไม่มีเหรอ <laughs> เริ่มโมงชาวพุทธเริ่มงง <laughs> ามันเป็นอย่างนี้ถ้ายอมตอบว่าไม่มีเนี่ยมันจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ถ้ายอมจับยอมก็สัมผัสได้ถูกต้องไหมแต่ถ้ายอมตอบว่ามีมันจะถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคตเพราะฉะนั้นความเห็นว่ามีกับไม่มีเนี่ยพระเจ้าบอกมันเป็นสุดตรงของความเห็นสองข้างของมนุษย์มนุษย์จะคิดว่าอัตตากับนัตตาอัตตาคือความมีนัตตาคือความไม่มีขาดศูนย์ แต่จริงๆแล้วกระดาษแผ่นนี้คืออนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเป็นตัวตนชั่วคราวคําตอบนี้จริงตลอดการสิ่งนี้เป็นอนัตตาสิ่งนี้อนัตตาตึกเป็นอนัตตาทุกอย่างอนัตตาหมดมีขึ้นไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ว่ากระดาษนี้ไม่มีหรือมีแต่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วจะหายไปนย <c oughs> คนเราเห็นไม่ไม่จบกระบวนการทรงนี้ไงนี่แหละ ผู้เจ้าจึงบอกกัจจานะตะถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือความเห็นทั้งสองคือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสมังขารทั้งหลายคือไล่าสายปฏิจจาวงรอบเกิดวงรอบดัอบอธิบายเหตุของการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้และอธิบายเหตุของการดับไปของสิ่งนี้เข้ไหมเนี่ยถ้าโยมศึกษาพุทธวจนโยมจะได้ปัญญามามีปริพาชกคนหนึ่งมาพูดกับผู้เจ้าว่า ัวเขาเนี่ยมีความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ยไม่ควรก่เขาเลยพู้เจ้าบอกอ๋อถ้างั้นความเห็นนี้ก็ไม่ควรกับพรามเหมือนกันนี่พรามงงเลยนะเพราะความเห็นนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งในโลกเหมือนกันอย่างเนี้ยเ <c oughs> นี่ยเชื่อเชิญนกันด้วยด้วยวาทะอย่างเนี้ยนั้นจะมีคนที่ติดตามพู้เจ้าไปเนี่ยบอกว่าโอ้อย่าไปโตวาทะกับพู้เจ้าเลยผู้เจ้าเก่งมากนะโตวาทะกับผู้เจ้าเนี่ยเหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหินเหมือนเอาสายบัวไปฟาดภูเขามีแต่ฟันจะหัก นอะืม <c oughs> ั้นอยากให้พวกเราเนี่ยศึกษาพุทธวจนะโยมโอ้โหโยมจะได้ปัญญามากโยมจะรู้ว่าความเห็นของคนในโลกนี้มันมีมากเหลือเกินและพระเจ้าเนี่ยสามารถสรุปความเห็นของคนทั้งโลกนี้ได้ว่ามี62แบบมนุษย์คิดไม่เกินนี้นะมนุษย์จะคิดอะไรบ้างพระเจ้าบรรยายหมดเลยและบอกวิธีแก้ไปให้เสร็จนะนั้นถ้าเราเข้าใจในกระบวนการของผัสสะเข้าใจในเรื่องของขันห้า ความเห็นหกสิบสองแบบนี้จะไม่ดีนะนครับจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นการยากที่คา,ารวะเองจะเข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูว่าถ้าเกิดอยากให้คา,ารวะเองหรือว่าคนที่จะไปเรียนรู้ถึงพุทธ,ธวจนะเนี่ยต้องอาศัยการที่ความเข้าใจค่อนข้างเยอะอก็เลยทําให้หนึ่ง <c oughs> คือคนจะไม่เข้าถึง ไม่หลอกตรงนี้เป็นการประเมินประเมินน้อยไปาศาสดาเนี่ยสอนตั้งแต่ยาจบขอทานวันนิพกนพรานพ,านพานารามกษัตริย์แพทย์สูตรเทวดาผมสอนหมดเลยโยมคำสอนสาศาสนาครบหมดตั้งแต่ง่ายคนโง่ที่สุดนะบอกทําไงผู้เจ้าบอกอ่ะเอาผ้าไปผืนไปนั่งลูบผ้าขาวลูบไปลูบมาเห็นผ้ามันหมองคําบรรลุธรรมนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเห็นไห ตรงนั้นตรงนั้นคือพระเจ้าสอนตรงนั้นแต่ว่าถามว่า <c oughs> คนที่จะต่อจากพระเจ้ามาที่จะสอนให้ด้วยวิธีการนี้ <c oughs> ก็เลยทาให้มีวิธีการอื่นๆแล้วก็เป็นคา <c oughs> พูดของแต่ละรูปออกมาถ <c oughs> ูกต้องเนื่องจากว่าสาวกเนี่ยประมาทพระพุทธเจ้าไงคิดว่าเอ้ยพระเจ้าสงสัยลืมบอกตรงนี้ไว้ไม่มาศึกษารายละเอียดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสาวกต้องทําอย่างนี้คือแตกรูปธรรมะของพระเจ้าออกมาให้ได้ว่าพระเจ้าสอนวิธีง่ายเป็นยังไง นะเช่นการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกบุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยการชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อไม่ชดใช้ดอกเบี้ยย่อมถูกติดตามย่อมถูกทวงการถูกทวงเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อถูกทวงแล้วไม่ให้ย่อมถูกติดตามอย่างนี้โอ้โหปอกต้นเลยใช่ไหมอ่าการการต้องมาด้วยกันต้องไปด้วยกันกับคนที่ไม่พอใจเป็นทุกข์ของคนในโลกใช่ไหมการต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่เราไม่พอใจเป็นทุกข์ของคนในโลกอย่างนี้ ออกไว้ทุกแห่มุมระยกอยู่ที่โยมเก็บรายละเอียดได้ไหมและหลักเศรษฐกิจง่ายๆเลยคู้เจ้าก็บอกว่าอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายเนะเพราะเราคุมรายจ่ายได้เยอะนะแต่พระเนี่ยเมื่อไม่ศึกษาพระทูตชนะจึงไม่เข้าใจคําสอนง่ายๆแบบนี้และเอามาแตกรูปไม่ได้นะเข้าใจไหม ได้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 ตอบได้ไดไทุกเรื่องอาจารย์ครับคือพระฐาคตได้เคยเพูดไว้ไหมครับว่าสภาวะของโลกุตละครับ uh huh. เอเคยอธิบายไว้กับผู้ที่ยังอยู่ในโลก <c oughs> <c oughs> ียะครับ <c oughs> ได้เคยได้เคยท่านสภาวะโลกุตละครับอธิบายให้หมดหามายถึงสภาวะนิพพานใช่ไหมใช่ครับ ซึ่งสอนสอนกับคนที่ยังอยู่ในโลยะอยู่ครับอ่าฮะจารยกตัวอย่างสักหน่อยนะครับคือคือต้องแยกนะโลกุตระนี่มันมีหลายระดับนะตั้งแต่โสดาบันไปถึงพระอรหันต์แต่ถ้าสภาวะของนิพพานคือพระอรหันต์ล้วนๆเป็นสภาวะนิพพานนั่นอีกประเด็นหนึ่งนะนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาตั้งแต่อริบุคคลขั้นต้นก็คือกู้มือโสดาบันผู้เจ้าจะอธิบายไัหมดว่าอริบุคคลเนี่ยขั้นโสดาบันคือสินห้าทีจะบริบูรณ์ ยังไม่ต้องไปดูว่าเอ๊ะเรานั่งสมาธิเห็นสว่างแสงโน่นนั่นนี่นรกสวรรค์ไม่ได้เป็นเครื่องวัดน,นะอันนั้นเป็นธรรมโลกียะธรรมฝ่ายโลกเทวดาพรหมก็มีแต่ตายเรียบหมดและตายแล้วผู้เจ้าบอกเทวดาพรหมก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนระกภนเดชานเปรวิสัยแต่โสดาบันพ้นแล้วและเกิดได้ไม่เกินเจ็ดชาติแค่สิบห้าบริบูรณ์และอย่าหวันไหวในคําสอนศาสดาแค่นั้นเองนะส่วน <c oughs> สภาวะของนิพพาน นิพพานเนี่ยบัญญัติไม่ได้นะผู้เจ้าอุปมาเปรยียบเหมือนคนตาบอดแต่กําเนิดจะบอกวาอ่านี่สีขาวนี่สีแดงนี่สีเขียวเขาไม่รู้เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเพราะนั้นต้องทําให้เขาตาดีถึงจะบอกได้นะวิธีอธิบายนิพพานของผู้เจ้าผู้เจ้าจะอธิบายภายใต้สิ่งที่เรารู้จักนะเนี่ยเพราะเจ้ามีเทคนิคอีกนะ ต้องบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ <c oughs> มันมีสิ่งหนึ่งนะที่คนเนี่ยควรจะรู้แจ้งในนั้นเนี่ยมันไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มันมีทางปฏิบัติเข้าไปถึงได้โดยรอบในนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมคือดินน้ำไฟลมไม่อาจย่างลงได้คือไม่สามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะในนั้นเนี่ยไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามมิติไม่มีอะโยม อย่างห้องนี้มีกว้างยาวเล็กสั้งใหญ่แต่สภาวะนิพพานไม่มีเป็นสภาวะหนึ่งเดียวนิ่งๆในนั้นไม่มีนามรูปไม่มีบิญญาเห็นนะนั้นไม่มีขันทั้งห้าไม่มีสรรพสิ่งที่เรารู้จักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนี่วิธีอธิบายนิพพานเห็นนะอ่านิพพานไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่มีดาวฤกษ์แต่ไม่มืดเห็นนะระบบของแสงไม่มีแต่ผู้เจ้าบอกมันไม่มืดมันเป็นความสว่างอีกแบบหนึ่งเห็นนะอ่า วิธีที่พระเจ้าจัดเอาไว้นะอาจารย์เขาไม่มีใครถามพระอาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับความรู้ทั่วๆไปก็ไม่มีอะไรหรอกนะอยากให้แค่พวกเราเนี่ยมารู้จักคำพระศราสดา แล้วเราจะเห็นว่าคำพระเจ้าเนี่ยลึกซึ้งปานนี้มากแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมคนเราเจริญทั้งทางโลกทางธรรมได้ไม่ใช่ว่าโยมจะต้องมาบูตเท่านั้นพระเจ้าบอกคนเราเจริญด้วยบุตรปรญยาฆาทาสกรรมกรทรัพย์อันเ็นขนาดแห่งบุรุษและเจริญด้วยศรัทธาการสั่งสมสุตตานิศีลจาระาปัญญาคนเหล่านี้เอาดีทั้งสองทางได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ใช่ว่าจะต้องมาบวชอย่างเดียวไม่ใช่และคารวะก็เป็นโซดาบันได้เป็นอริบุคนลได้เช่นไ,ไหม <c oughs> เรื่องของจิตเนี่ยถ้าโยมสามารถนั่งสมาธิเข้าไปได้ถึงระดับชั้นที่สี่พระองค์บอกว่าสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็น,น,นเอเนกโยมจะรู้เรื่องระบบโลกธาตุทั้งหมดเลยนะอย่างถ้าเราไปดูภาพจักรวาลน,นะองค์การนาซาก็ถ่ายภาพนี้มาให้หลายคนอาจจะ <C oughs> เคยเห็นบ้างแล้วก็ได้ภาพกาแล็กซี่ชนกันเคยเห็นไหมอันนี้กาแล็กซี่ชนกันแต่ก่อนเราไม่เคยนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยทราบว่าเอ๊ะมันมีการเคลื่อนนะพอเอากล้องส่องดูดาวออกไปนอกโลกได้นะกับกระสวยโอกาสเข้าไปที่สถานีอวกาศโอ้โหเจอกาแล็กซี่อีกมากมายมหาศาลนักไม่ถ้วนเลย และทําให้รู้ว่ากาแล็กซีก็หมุนวนในกาแล็กซีด้วยกันเองมีระบบของกลุ่มกาแล็กซีที่หมุนวนในกาแล็กซีกลุ่มของกาแล็กซีด้วยกันเองและแต่ก่อนก็เคยมีนักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าเอ๊ะไอกาแล็กซีเนี่ยมันเหมือนพุ่งกระจายไปแต่และกาแล็กซีเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วกับเท่าแสงอย่างเงี้ยเราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเอ๊ะมันไม่ชนกันบ้างเหรอไปเจอภาพที่ชนกันจนได้ภาพนี้อยู่ห่างจากโลกเนี่ย 1.1ล้านปีแสงแสงเดินทาง1.1ล้านปีโอ้โหไกลมาก <c oughs> เพราะนั้นจริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ยอธิบายเรื่องระบบโลกธาตุนี้ไว้เนี่ยบอกว่าระบบจักรวาลเนี่ยจะแบ่งเป็น3ระดับอาศัยการคำนวณจากแสงดวงอาทิตย์ บอกดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงไปได้ไกลสุดเท่าใดทวีขึ้นไปอีกหนึ่งพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุนะและทวีขึ้นไปอีกหนึ่งพันเท่าจะเป็นอีกหน, <c oughs> นึ่งโลกธาตุนะพระองค์เรียกแบบนี้นะอานนท์นีนน่ดวงอาทิตย์ส่องแสงรลศมีแผ่ส่องไปทั่วทิศมีประมาณเท่าใดโลกมีจํานวนเท่านั้น,นะไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เรียกสาหาัสสีจุลนิกาโลกธาตุสาหัสสีจุลนิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันเรียกว่าทวิสาหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณโดยส่วนพันเรียกว่าติสาหัสสีมหาสาหัสสีโลกธาตุไปทางจิตนักวิทยาศาสตร์ <úng. S 2> ก็มองไม่ถึงนะเพราะว่ามันไกลมาก เคยมีลือศีตนหนึง่งพยายามจะไปให้สุดเลยด้วยอำนาจฤทธิ์นะหอไปด้วย <c oughs> อำนาจฤทธิ์ของตนเองไม่กินไม่นอนไม่ขับถ่ายตลอดร้อยปีจนตายตายคาหอเลยนะเลยไปเกิดเป็นเทวดาและมาฟังธรรมะพระเจ้าว่าที่สุดของโลกท่านเนี่ยไม่สามารถถึงได้ด้วยการไปเทวดา ตนนี้ก็เลยสรรเสริญพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพูดถูกเลยเขาเคยเป็นฤาษีแล้วหอบไปตลอดทั้งร้อยปียังไม่สุดขอบโลกเลยยังหาขอบจักรวาลไม่ได้นั้นไม่มีทางเลยที่เราจะไปหาสุดขอบของจักรวาลหาไม่ได้นั้นพระเจ้าบอกว่าที่ซึ่งสัตว์อันไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่บัตรใครๆไม่อาจถึงที่สุดโลกแห่งนั้นได้ด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวานหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและจายนี้เองเนี่ยเป็นที่ออกของโลกพระองค์ได้บัญญัติโลกเหตุเกิดความดับและวิธีดับนะนั้นถ้าเราจะเข้าถึงความไม่ตายย่มต้องกลับเข้ามาในร่างกายนี้ต้องมาเข้ามาศึกษากายจิตอารมณ์ว่ามันทํางานสัมพันธ์กันยังไงเพราะฉะนั้นในความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะมี5า้าธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีห้าธาตุนี้ ในห้าธาตุนี้เนี่ยวิญญาณจะเป็นตัวเข้าไปรู้ในรูในเวทนาสัญญาสังขารเพราะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยปั๊บหลุดจากลมเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุบทุกเห็นนะมครูเจ้าเป็นนักวิทยาศา,ศาสตร์เหมือนกันสังเกตจิตว่าเป็นยังไงเพะนั้นจิตผู้เจ้าก็เคลื่อนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาแต่ผู้เจ้าไม่นั่งลำคาญอย่างเราผู้เจ้าเกิดปัญญาบัญญัติได้ว่า ถ้ามันหลุดจากลมไปแล้วมันไปธาตุอะไรบ้างบัญญัติอ๋อมันไปเวทนาอ๋อมันไปสัญญาอ๋อมันไปสังขารอ๋อมันมาลูกบัญญัติว่าสี่ธาตุนี้คือวิญญาณถิติฐานที่ตั้งของวิญญาณคือลูกเวทนาสัญญาสังขารนี่เห็นนะและเวลามันไปเนี่ยมันไปได้ทีละสองธาตุไหมไม่ได้มันไปได้ทีละธาตุเดียวเพราะนั้นจึงบัญญัติจิตรับรู้ได้ทีละธาตุแต่มันอาศัยความเร็วและเราไม่รู้สึกเลยว่า มันสะดุดเวลามันเราเปลี่ยนความรู้นะทั้งๆท,ที่มันเป็นจิตคนละดวงกันเพราะนั้นวิญญาณที่ไปรับรู้กายเรารับรู้อารมณ์อื่นเนี่ยเป็นวิญญาณคนละดวงกันหมดสาติเกวัตบุตรภิกษุในครั้งพุทจการมีความเห็นว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราทุกวันนี้เราบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนะี่ยจริงๆคํานี้เป็นคําที่ผิดพนะพุทเจ้าเรียกสาติมาว่าสาติใครเคยสอนเธอ เราเคยสอนเธอไหมแก่ใครเมื่อไหร่ไหนพูดมาสิสาติตอบไม่ได้นะผู <im itation> ้เจ้าสั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมดบอกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนไายตายเกิดไม่มีพระตอบเลยตถาคตบอกว่าวิญญ,ญ,ญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือคือวิญญ,ญ,ญ,ญาณเนี่ยเกิดดับตลอดเกิดเพราะเหตุปัจจัยนะผู้เจ้ายังว่าสาติเป็นโมฆะบุรุษ จะไล่ออกจากความเป็นพิสูจน์เลยถามพิสูจว่าพิสูจนสาติเนี่ยยังพอจะนับเป็นพิสูจนในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่เนี่ยเพราะความเห็นผิดนะท <c oughs> ่นน้โยมอาจจะสงสัยว่าอะแล้วใครมันจําบุพกรรมต่างๆไปอะ่ะเจ้าผู้เจ้าก็ยังเคยบอกพระชาติท่านแต่ก่อนเนี่ยท่านเกิดเป็นเวสันดรบ้างเกิดเป็นนั้นเป็นนี้บ้างสิ่งนี้ก็คือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องปู มีสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ยังมีอวิชชายอยู่เนี่ยเข้ามายึดถือขันทั้งห้าเหล่านี้แล้วก็เกิดตายไปกับขันทั้งห้าเหล่านี้เนะพระองค์จึงบอกว่าถ้าเรามีอุปทา,านในขันธ์ห้าเมื่อรูปตายเราจะตายไปตามรูปเมื่อวิญญาณดับเราจะดับไปตามวิญญาณเมื่อเวทนาสัญญาสังขารดับเราจะดับไปตามมันเพราะเราไปยึดของเกิดของตายจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีสภาวะธรรมคือความไม่ตายเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่เราเข้าไม่ถึงมัน เพราะเราไปพอใจของเกิดของตายห้าห้าอย่างนี้คือขันห้าวิธีในการแยกสิ่งเหล่านี้คือเราต้องมองเห็นการเกิดการดับเปรียบเหมือนอย่างนี้นะ, <c oughs> ะเปรียบ <c oughs> เหมือนว่านะ <c oughs> พระองค์บอกสาวกว,ว่า <c oughs> เธอเห็นเลกวัดที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้เอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึก <c oughs> เป็นเพราะอะไรสาวโก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพู้จ้าบอกถูกต้องทํายังไงเราจะมองขันทั้งข้าว่ามันไม่ใช่เราอะ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครสักคนหนึ่งในห้องนี้ถูกลากไปเผาเหลือแต่ขี้เถ้า,านะ,ะแล้วโยงเนี่ยมองเห็นเขา ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายไปเลยขี้เท่าแสดงว่าโยมกับเขาไม่ใช่ตัวเดียวกันจริงไหมเพราะถ้าโยมเป็นตัวเขาโยมจะไม่เห็นขี้เท่าตัวเองใช่ไหมนี่เป็นมุมที่แยบคายมากที่ไม่มีใครในโลกเห็นเลยวะถ้าเราเนี่ยสังเกตสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป <c oughs> จะเกิดปัญญาว่าเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเป็นคนละตัวกันนี่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทําให้พู้เจ้าเนี่ย เข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมแต่สิ่งที่ที่ผู้เจ้าให้สังเกตมันไม่ใช่กิ่งไม้ใบไม้หรืออะไรมันคือขนันห้ามันคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราพระองค์จึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนานโยมจะเอาชนะความตายได้ การตายของเราครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเห็นไหมในส,สรรสารที่ยาวไกลเกิดตายเกิดตายมาตลอดคนเกิดแล้วไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากเจ็บนะป่วยก็กินยาก,กันทุกคนเพราะไม่อยากตายใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีแก้ความตายโยมต้องเห็นเวลาสุขเกิดขึ้นดับไปปุ๊บต้องเฝ้าดูให้ดีทุกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปุ๊บเฝ้าดูให้ดี สัญญาความจําเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารเกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับอะไรเกิดดับในจิตโยมต้องไปเฝ้าดูจากนั้นโยมจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่มันไม่เกิดไม่ดับที่มันเฝ้าดูทุกอย่างเกิดดับแต่ตัวมันไม่ได้เกิดดับไปด้วยเวลาสุขดับไปโยมก็รู้ว่าสุขดับไปแสดงว่าสุขกับเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่คนทั้งหลายจะบอกว่านี่ฉันสุขเธอสุขฉันทุกข์เธอทุกข์นะมีความทุกข์คิดว่าทุกข์ฉันโดดตึกฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เนะพราะคิดว่าเป็นความทุกข์ฉันเป็นความเข้าใจผิดเนะี่ยเรียกอวิชชานะ <c oughs> นั้นสิ่งนี้เราเลยต้องมาฝึกเนงะเราฝึกรักษาศีลทำสมาธิเจริญปัญญาก็เพื่อให้เห็นตัวนี้เท่านั้นเองให้เห็นว่าขันห้าไม่ใช่ตัวเราของเรานะนั้นเนี่ยเป้าหมายในคําสอนของพระศา,ศาสดาก็อยากให้เข้าใจว่าเพื่อให้เข้าถึงจุดนี้คือไม่ต้องตายต่อไป และการกระทําตรงนี้จะเป็นเหตุให้ชีวิตทางโลกของเรามีแต่ความเจริญเพราะเหตุของความเจริญอย่างที่บอก4อย่างสินดีไม่ห่างจากฌานคือสมาธิดีมีปัญญามีวิปัสสนาญาณเห็นเกิดดับแล้วก็ให้สุญญากลวัตนอกงามและตัวสมาธิแประดับแรกที่พระเจ้าบัญญัติตั้งแต่ปฐมฌานถึงเนวสัญญานะระดับที่9ไม่เอาเอาแค่แระดับเป็นสมาธิที่ เมื่อใครทำแล้วคนนั้นเนี่ยกรรมตรงนี้จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันทันทีไม่รอไปส่งผลที่อื่นดงนั้นถ้าโยมต้องการความจเจริญในชีวิตให้รวดเร็วทันในปัจจุบันโยมนั่งสมาธิเยอะๆและตั้งจิตปรารถนาเอานะกรรมตรงนี้จะส่งผลให้โยมในปัจจุบันทันทีโยมจะสังเกตได้เลยว่าชีวิตเราปัญหาอุปสรรคจะน้อยลงไป มีปัญหาอะไรก็แก้ง่ายลุล่วงไปได้ง่ายนะเอกลาปัจจัยจะเข้ามามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นนะอันนี้ลองใช้ภูมิปัญญาของพระเจ้าดนะูดีมากเลยนะก็อยากให้ <c oughs> พวกเราได้ทราบเข้าใจตรงนี้และเครื่องเครื่องตรวจสอบความก้าวหน้าหรือไม่เนะี่ยพูเจ้าให้เอาความเร็วในการทิ้งอารมณ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าเราเนี่ยทิ้งอารมณ์ได้ไวขนาดไหน และเป้าหมายผู้เจ้าให้ตั้งเป้าคือกระพริบตาเดียวถ้าโยมทิ้งอารมณ์ได้เร็วรือกระพริบตาผู้เจ้าเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั้นวิธีที่อาตมาแนะนําให้โยมทําตามที่พระศาสดาแนะนําก็คือเจริญอาณาปานสติหรือกายยักตาสติไม่ได้ทําอะไรรู้ลมหายใจเข้าไว้ถ้าเคลื่อนไหวรีบดให้รู้ตามการเคลื่อนไหวรีบดถ้าโยมทํางานให้ตั้งใจทํางาน กวาดบ้านรู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถแค่นี้ตั้งใจทํางานนะจิตเคลื่อนออกจากปุ๊บรีบละกลับมาอยู่การทํางาน <c oughs> กําลังกวาดบ้านเนี่ยปุ๊บจิตเคลื่อนไปละรีบทิ้งให้รู้การกวาดบ้านกวาดให้ดีทํางานตรงนี้ให้ดีแค่นี้ชื่อว่าเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้วนะจากนั้นเนี่ยพอจิตหลุดไปทํำยังไงละนันทีคือความเปิดให้ละความเปิดแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบัน <c oughs> ทําแค่นี้ หลักการมีแค่นี้ไม่ซับซ้อนอะไรตรวจวัดความก้าวหน้าได้ไงแต่ก่อนเคยพอใจไม่พอใจแล้วทิ้งยากเดี๋ยวนี้ทิ้งได้เลวขึ้นนั่นแหละคือตัววัดความก้าวหน้าผู้เจ้าบอกพิสูจน์ทั้งหลายอารมณ์อันที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจแล้วไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิสูจน์นั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพิบตาของคนอุเบคายังคงเหลืออยู่นี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั้นตั้งเป้า ระพิบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วหรือเหมือนหยดน้ําหยดในกระตานรานอนฟ้าเดียวต้องหายไปนะจากนั้นผลของการปฏิบัติวัดที่คุณธรรมโสาบันที่บอกให้แล้วนั่งสมาธิภาวนาไปทั้งหมดกลับมาดูสินห้าเราบริบูรณ์หรือ,อยังใช่ไหมแค่นั้นเองแล้วก็หวั่นไหวไหมในคลาสละทนันใจถ้าเราไม่หวั่นไหวสินห้าบริบูรณ์พยากรณ์ตนเองได้หรือว่าเราเป็นโสาบันแล้ว โสดาบันมีประโยชน์อย่างไรโยมไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกติวินิบัติอีกต่อไปและเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติจะได้เป็นพระหลานแน่นอนนะความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทํากระบวนการของจิตจะค่อยๆเคลื่อนไปเองผู้เจ้าเรียกว่าเธอจะลาดเอียงโน้มเอียงเทเองไปสู่นิพพานมันจะค่อยๆเป็นไปของมันเองคือประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าโยมได้นิพพานแน่นอนเพราะนั้นบันไดขั้นแรกอยากให้โยมได้โสดาบันก่อนก่อนตายชาตินี้ต้องได้โสดาบันตั้งเป้าไว้เลย สินห้าเราต้องบริบูรณ์และเราต้องไม่หวั่นไหวในคําสอนพระศาสดาแค่นี้สองอย่างโสดาบันแล้วนะง่ายๆ